สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันพฤหัสที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้อยู่กับผมจรวดแล้วก็พี่ช็อกครับ สวัสดีครับพี่ช็อก
สวัสดีค่ะน้องจรวด
วันนี้ผมกับพี่ช็อกจะ มาเจาะลึกการประชุม 3 ฝ่ายระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่น มาอัปเดตเกี่ยวกับการประชุม 3 ฝ่ายที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นวันที่ 18 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะฮะ แต่ก่อนที่จะไป ถึงเรื่อง การประชุม 3 ฝ่ายที่เราเตรียมมานะครับ ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่มีความเคลื่อนไหวสำคัญในต่างประเทศเกิดขึ้นเยอะมากเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตำรวจสิงคโปร์เขาจับกุมตัวชาวต่างชาติ 10 รายนะฮะสัญชาติจีน ตุรกี ไซปรัส กัมพูชา ในข้อหาเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับ เนื่องจากมีส่วนในการ ทำความผิดกฎหมายทำกิจกรรมผิดกฎหมายในสิงคโปร์นะครับ ด้านยูเครนเขาก็อ้างว่าเขาประสบความสำเร็จในการดำเนินมาตรการ Counter Offensive ต่อรัสเซียนะครับ สามารถยึดคืนพื้นที่บางส่วนที่รัสเซียยึดไว้เป็นฐานที่มั่นสำคัญของกองทัพรัสเซีย กลับคืนมานะครับ ด้านหน่วยงานความมั่นคงของปากีสถานก็เพิ่มกำลังคุ้มกันชุมชนชาวปากีสถานที่นับถือศาสนาคริสต์ ในเมืองจารันวาลาแคว้นปัญจาบครับ ภายหลังชาวปากีสถานที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเดินขบวนแล้วก็ไปทำลายศาสนสถานของชาวคริสต์ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เนื่องจากเขาไม่พอใจที่ศาสนาอิสลามและคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยถูกดูหมิ่นนะครับ ด้านเหตุไฟป่าที่กำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับ ทั้งที่สเปนที่เกิดไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ที่เกาะพื้นที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งก็ลุกลามสร้างความเสียหายกินพื้นที่เป็นวงกว้างนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเหตุไฟป่าที่ฮาวายของสหรัฐก็ยังคงน่าห่วงกังวลนะครับ การบริหารจัดการสถานการณ์ของหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนในวงกว้าง เนื่องจากหน่วยงานบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินของฮาวายนะครับเขาไม่ส่งสัญญาณเสียงไซเรนเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย แม้ว่าสัญญาณดังกล่าวเนี่ยอาจทำให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย มีเวลาเตรียมอพยพออกจากพื้นที่มากขึ้น แล้วก็สามารถลดความเสียหายบางส่วนลงได้ อย่างไรก็ดีครับ ทางหน่วยงานบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินของฮาวายเขาก็ยืนยันว่าการส่งสัญญาณแจ้งเตือนด้วยเสียงไซเรน ซึ่งเป็นเสียงไซเรนที่เอาไว้เตือนเหตุสึนามินะครับ จะยิ่งส่งผลเสียต่อสถานการณ์นะครับแล้วก็ทำให้ความเสียหายรุนแรงมากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นที่สหรัฐ ผู้ร่วมพัฒนาระบบขีปนาวุธ Arrow 3 กับอิสราเอลนะครับ ยินยอมให้อิสราเอลเนี่ยขายขีปนาวุธดังกล่าวให้กับเยอรมนี ซึ่งก็จะเป็นการขายยุทโธปกรณ์ที่มีมูลค่าสูงที่สุด ที่อิสราเอลเคยขายให้กับต่างประเทศ แล้วก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ชาติยุโรปนะครับเขาเร่งเสริมขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง ภายหลังที่รัสเซียปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนนะครับ สำหรับประเด็นที่เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันนี้นะครับก็เป็นประเด็น
ค่ะ
การกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง3ประเทศที่มีบทบาทสำคัญในพื้นที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะครับ ซึ่งก็คือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ แน่นอนว่าการกระชับความสัมพันธ์ของทั้ง3ประเทศเนี่ยจะส่งผลต่อเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออก แล้วก็จะส่งผลเป็นแรงกระเพื่อมไปยังภูมิภาคอื่นๆตามไปด้วยเราสองคนก็เลยอยากนำเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวของทั้ง3ประเทศรวมถึงประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกลามไปถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่สำคัญก็คือจีนและก็เกาหลีเหนือไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับสหรัฐเขาเตรียมจัดการประชุมสุดยอดไตรภาคีสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกนะครับโดยทางกระทรวงการต่างประเทศ ของสหรัฐก็ เผยแพร่แถลงการณ์ของนายแอนโทนีบลิงเกน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 นะครับบอกว่าสหรัฐเนี่ยเขาเตรียมจัดการประชุมสุดยอดไตรภาคีระหว่างสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ครั้งแรกที่แคมป์เดวิดนะครับในรัฐแมริแลนด์ ซึ่งก็จะจัดในวันที่ 18 สิงหาคมปี 2566 หรือก็คือพรุ่งนี้นะครับ โดยประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนก็จะเป็นประธานร่วมกับนายกรัฐมนตรีคิชิดะฟูมิโอะของญี่ปุ่นแล้วก็ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไตรภาคีท่ามกลางภัยคุกคามร่วมจากจีนและเกาหลีเหนือที่ทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะประเด็นการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เป้าหมายการ ปลดอาวุธนิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลีการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่เสรีเปิดกว้างรุ่งเรืองและเชื่อมโยงนะครับรวมถึงการป้องปรามเพื่อเสริมสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ตลอดจนการรับมือกับความท้าทายระดับโลก ทั้งการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครน ภัยคุกคามจากเทคโนโลยีอุบัติใหม่สำคัญ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงด้านสาธารณสุขรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ ด้านทางการญี่ปุ่นก็ออกมาแถลงเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้เช่นกันนะครับโดยนายมัตสึโนะ ฮิโรคาซุนะครับ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่นก็แถลงข่าวเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 เช่นกันนะครับ ว่า นายกรัฐมนตรีคิชิดะฟูมิโอะของญี่ปุ่นนะครับเขาจะเยือนสหรัฐระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคม 2566 เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดญี่ปุ่นสหรัฐเกาหลีใต้ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ ที่ Naval Support Facility Thurmont นะครับซึ่งก็คือแคมป์เดวิดนะฮะรัฐแมริแลนด์ของสหรัฐ ซึ่งที่ประชุมเนี่ยก็จะตอบโต้เกาหลีเหนือ พร้อมแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระดับไตรภาคีระหว่างญี่ปุ่นสหรัฐและเกาหลีใต้ เพื่อรักษาและส่งเสริมระเบียบระหว่างประเทศที่เสรีเปิดกว้างตามหลักนิติธรรมครับ นอกจากนี้ยังมีแผนจะใช้โอกาสดังกล่าวจัดการประชุมสุดยอดญี่ปุ่นสหรัฐ และการประชุมสุดยอดญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับ โดยมีนาย ฮายาชิ โยชิมาสะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเดินทางร่วมคณะไปเพื่อเป็นผู้ช่วยและเข้าร่วมการประชุมกับนายคิชิดะด้วยนะครับ ขณะที่นายคิชิดะก็ออกมา บอกเมื่อวันที่ 17 นะครับก็คือวันนี้นะครับก่อนที่เขาจะเดินทางไปเยือนสหรัฐบอกว่าผู้นำญี่ปุ่นสหรัฐและเกาหลีใต้เนี่ยจำเป็นต้องร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้น เนื่องจากสถานการณ์ความมั่นคงรอบญี่ปุ่นเนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับทั้ง3ประเทศจะยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ต่อยอดจากความสัมพันธ์ ระดับทวิภาคีระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐและก็ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ครับ ด้านนายยุนซอกยอนครับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ก็แสดงท่าทีที่ต้องการกระชับความร่วมมือกับสหรัฐและญี่ปุ่น เพื่อให้ความสำคัญกับภัยคุกคามจากอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ และเขาก็เห็นว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นหมุดหมายสำคัญ ในการกระชับความร่วมมือไตรภาคีระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นกลไกสำคัญ สนับสนุนสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออก สื่อต่างประเทศก็เห็นว่าการพบหารือระหว่างผู้นำของสหรัฐญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการพบกันแบบ สุดยอดผู้นำ3ประเทศเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เป็นการประชุมสุดยอด3ฝ่ายแล้วเขาก็เชื่อว่าการประชุมครั้งนี้จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของทั้ง3ประเทศใกล้ชิดยิ่งขึ้นท่ามกลางความท้าทายจากการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแล้วก็การขยายอิทธิพลของจีนโดยเฉพาะในด้านการทหารนะครับที่ตอนนี้จีนแสดงท่าทีทางทหารแข็งกร้าว กับประเทศที่มีข้อพิพาทด้านพรมแดนกับจีนอย่างต่อเนื่องนะครับ การพบหารือของทั้ง3ประเทศครั้งนี้เนี่ยก็ยังน่าสนใจอย่างมากเมื่อพิจารณาจากห่วงเวลาที่ ทั้ง3ประเทศพบกัน เนื่องจากในช่วงนี้นะครับเป็นการพบกันภายหลังที่นายคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือมีการแลกเปลี่ยนจดหมายกับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย เขายืนยันที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของเกาหลีเหนือกับรัสเซียในฐานะประเทศที่มีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กันมาอย่างยาวนาน ขณะที่ประธานาธิบดีรัสเซียก็เรียกร้องให้เกาหลีเหนือเนี่ยกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในมิติของ ความร่วมมือที่จะยังผลให้ประชาชน2ประเทศได้ประโยชน์ แล้วก็มิติของเสถียรภาพความมั่นคงในคาบสมุทรเกาหลีและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือด้วยครับ
ค่ะก็อย่างที่น้องจรวดได้เล่าให้เราฟังนะคะว่า วันพรุ่งนี้ค่ะผู้นำของ3ประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นจะไปพบหารือกันแบบ3ฝ่ายเป็นครั้งแรกนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าทั้ง3ประเทศผู้นำของ3ประเทศเนี่ยเคยพบเจอกันหรือว่ามีภาพจับมือกันต่างๆซึ่งการพบกันครั้งเหล่านั้นนะคะส่วนมากก็จะเป็นการประชุมนอกรอบของการประชุมกรอบอื่นๆนะคะที่ ทั้ง3คนไปเจอกัน อย่างเช่นการประชุมที่ G7 ที่ญี่ปุ่นที่ผ่านมาเป็นต้นนะคะ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนี้ชอกก็จะขอชวนคุณผู้ฟังแล้วก็น้องจรวดมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับการพบกันครั้งนี้ของผู้นำทั้ง3ประเทศที่สหรัฐอเมริกานะคะ สำหรับ ประเด็นแรกที่อยากจะชวนพูดคุยค่ะ ก็อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับไทม์ไลน์หรือว่าห้วงเวลาที่เขามีการจัดการประชุมในครั้งนี้ อย่างที่น้องจรวดเล่าไปแล้วนะคะ ว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามีขึ้นหลังจากที่ทางเกาหลีเหนือกับรัสเซียมีการส่งจดหมายกระชับความร่วมมือระหว่างกัน เช่นเดียวกับจีนแล้วก็รัสเซียที่มีการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านกลาโหมนะคะ ไปเยือนกันแล้วก็กระชับความเป็นพันธมิตรหรือว่าความเป็นมิตรหุ้นส่วนของกันและกันนะคะ ทีนี้ค่ะการประชุมที่จัดขึ้น3ฝ่ายระหว่างอเมริกา เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นในครั้งนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วมีการวางแผนแล้วก็เตรียมการมานานแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการผลักดันของฝ่ายสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ต้องการให้เพื่อนของเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ว่าเรื่องจังหวะเวลาในตอนนี้ค่ะ มันก็มีความเหมาะสมแล้วก็เหมือนว่าตั้งใจจะจัดขึ้นก่อนการประชุมสุดยอดของกลุ่ม BRICS ซึ่งจะมีจัดขึ้นในปลายเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือการจัดการประชุมในตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้ อาจจะต้องการทำให้ทั่วโลกได้เห็นถึงความเข้มแข็ง แล้วก็ความสามารถของสหรัฐที่ยังมี พันธมิตรที่แน่นแฟ้นแล้วก็ยังสามารถร่วมมือกันได้และไปประชุมกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ก็เหมือนกับการที่สหรัฐอยากจะบอกกับทั่วโลกว่าเขายังมีเพื่อนอยู่ แล้วก็ยังสามารถพูดคุยกับเพื่อนได้ผลักดันประเด็นต่างๆกับเพื่อนร่วมกันได้ ก่อนที่จะมีการประชุมของกลุ่ม BRICS ซึ่งมีจีนเป็นพี่ใหญ่อยู่ในนั้นนะคะ ทีนี้ ขอวิเคราะห์ต่อไปค่ะว่าการประชุม3ฝ่ายในครั้งนี้นะคะ น่าจะมีความสำคัญต่อความสัมพันธ์แล้วก็ความเป็นพันธมิตรของทั้ง3ประเทศเป็นอย่างมากค่ะ อย่างที่น้องจรวดเล่าไปแล้วว่าทั้ง3ประเทศเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันหลายเรื่อง ขณะเดียวกันก็มีภัยคุกคามร่วมกันด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขยายอิทธิพลของจีน หรือการพัฒนาขีดความสามารถด้านอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนะคะ นอกจากนี้ค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่3ประเทศเขามีร่วมกันเนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะผลักดันยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกค่ะ ก็เชื่อว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกัน แล้วก็ส่งเสริมกันต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือในมิติความมั่นคง การทหาร เศรษฐกิจ การพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ความมั่นคงด้านสาธารณสุขนะคะ นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการพูดคุยและพบกันในครั้งนี้ก็คือความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ ที่แน่ๆเนี่ยขอฟันธงได้เลยว่าต่อจากนี้ความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่น แล้วก็สหรัฐกับเกาหลีใต้ทั้งในด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจรวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย และที่สำคัญก็คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองระหว่างกันนะคะ น่าจะมีความแน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจมากๆอีกคู่หนึ่งค่ะ ก็คือคู่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งสองประเทศนี้เนี่ยเราก็จะทราบดีว่าเขาเป็นประเทศที่มีพื้นที่จุดที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันมากมาย แต่จริงๆแล้วค่ะทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้มีความขัดแย้ง แล้วก็มีเรื่องที่คัดค้านกันอยู่หลายๆเรื่องนะคะ จากประวัติศาสตร์ช่วงสงคราม ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมาโดยตลอด รวมไปถึงเรื่องของการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ในหมู่เกาะที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะจริงๆแล้วเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคยจัดการประชุมระดับผู้นำมาแล้ว เป็นการประชุมระดับผู้นำครั้งแรกในรอบ 12 ปี เมื่อเดือนมีนาคมปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าการประชุมครั้งต่อๆไปเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้จะใกล้ชิด แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะที่แคมป์เดวิดซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาว่ากันว่าทางสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะทำให้ความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้มีความใกล้ชิดแล้วก็แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะผลักดันข้อตกลงในลักษณะข้อริเริ่ม เพื่อที่จะทำให้ต่อจากนี้เนี่ยญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ต้องพร้อมที่จะร่วมมือกัน แล้วก็ร่วมมือกันสนับสนุนนโยบายของสหรัฐอย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำรัฐบาลหรือว่าการเมืองอะไรใดๆในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ แต่ว่าสหรัฐเนี่ยก็จะยังมีข้อริเริ่มตัวนี้มาเป็น ข้อผูกมัดที่ทำให้ทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเนี่ยต้องร่วมมือกับสหรัฐด้านความมั่นคงต่อไปยาวๆนะคะ สำหรับทางเกาหลีใต้เองค่ะในครั้งนี้ก็ดูว่าส่งสัญญาณที่ดีแล้วก็ดูเหมือนว่าต้องการที่จะเข้าร่วมการพูดคุยกันครั้งนี้นะคะเพราะว่าเขาก็มีอเจนดาหรือว่ามีผลประโยชน์มากมายที่ต้องการเอามาร่วมมือกันกับญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐ ส่วนฝั่งสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าหวังผลให้การประชุมครั้งนี้เป็นการรื้อฟื้นความร่วมมือทางการทหารและที่สำคัญก็คือการแลกเปลี่ยนข่าวกรองเกี่ยวกับจีนและเกาหลีเหนือระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นค่ะซึ่งเรื่องจีนกับเกาหลีเหนือเนี่ยถือว่าเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้3ประเทศมาคุยกันนะคะแล้วก็คาดว่าจากการพูดคุยกันครั้งนี้น่าจะมีแถลงการร่วมออกมาร่วมกันด้วยค่ะ สำหรับการประชุมครั้งนี้นะคะแม้ว่าจะไปเกิดขึ้นที่แคมป์เดวิดที่สหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าเราประเมินอย่างนี้ค่ะว่าผลของการประชุมครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีผลต่อบรรยากาศความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าดูจากประเด็นที่ทั้ง3ฝ่ายเขาเอาไปคุยกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของทั้ง3ประเทศแล้วก็สถานการณ์ที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะคะโดยเฉพาะเรื่องอิทธิพลของจีนสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันแล้วก็สถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือค่ะและอย่างที่น้องจรวดเล่าให้เราฟังไปแล้วนะคะก็แต่ละประเทศเนี่ยมี agenda หรือว่าประเด็นที่ตัวเองต้องการผลักดันค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เห็นว่าหลังจากการประชุมครั้งนี้นะคะก็น่าจะมี ส่งผลต่อบรรยากาศด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกค่ะ นอกจากนี้นะคะอีกเรื่องนึงที่อยากจะเจาะลึกลงไปแล้วก็หยิบมาเป็นไฮไลท์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังก็คือการพบกันในครั้งนี้ค่ะเราจะได้เห็นความสำคัญของการที่ทั้ง3ประเทศเนี่ยจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองระหว่างกันขึ้นค่ะซึ่งการที่แต่ละประเทศจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองระหว่างกันได้เนี่ยต้องเท่ากับว่าเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากๆนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีจึงมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยมีพลังอำนาจในการดำเนินนโยบายที่แม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะคะ และ ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะได้เห็นทั้ง3ประเทศก็คืออเมริกาเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเขาตั้ง ช่องทางหารือระหว่างกันค่ะหรือเรียกว่าเป็นสายด่วนเพื่อที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความเคลื่อนไหวของจีนโดยเฉพาะในช่องแคบไต้หวันแล้วก็ความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือด้วยค่ะ อันนี้นะคะนอกเหนือจากเรื่องบรรยากาศความมั่นคงในเอเชียตะวันออกค่ะตอนนี้พี่เริ่มเห็นสื่อต่างๆเนี่ยเขามีการพูดถึงความร่วมมือหรือว่าการหารือในครั้งนี้ว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะยกระดับความร่วมมือ3ฝ่ายระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้ แล้วก็ญี่ปุ่นให้เป็นแบบเนโตนะคะหรือว่าการที่ทั้ง3ประเทศเนี่ยจะมี commitment หรือว่า มีคำมั่นระหว่างกันว่าจะต้องปกป้องอีกฝ่ายถ้าเกิดว่าโดนโจมตีนะคะ สำหรับประเด็นนี้ค่ะก็ถือว่ายังไม่มีความชัดเจนนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่มีการทั้ง3ฝ่ายเนี่ยยังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังและส่วนตัวนะคะพี่ก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับท่าทีของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ค่ะและแม้ว่าจะมีความร่วมมือในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นแต่ว่าขอย้ำอีกทีว่ามันก็ไม่น่าจะเรียกว่าเป็นเนโตได้นะคะเพราะว่าเนโตเนี่ยเขาก็จะมี character แล้วก็มีพื้นที่ของเขาอยู่เนาะก็อาจจะเป็นความร่วมมือใหม่ๆที่เราเห็นเพิ่มมากขึ้นระหว่างสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ ทีนี้การประชุมในครั้งนี้นะคะถือว่ามีประเทศสำคัญสำคัญเข้าร่วมถึง3ประเทศก็แน่นอนได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนทั่วโลกนะคะเช่นเดียวกันกับสื่อจีนค่ะที่ค่อนข้างให้ความสนใจแล้วก็มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้เอาไว้ในหลากหลายแง่มุมเลยทีเดียวอย่างเช่นสำนักข่าว Global Times ของจีนนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่สหรัฐเนี่ยกำลังพยายามสร้างกลุ่มเนโตในเอเชียนะคะนอกจากนี้ก็มีการเขียนบทความออกมาเตือนว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศสงครามเย็นครั้งใหม่แล้วก็ไม่น่าจะเป็นผลดีต่อบรรยากาศความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะ นอกจากนี้นะคะอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือมีการเตือนเกาหลีใต้ให้ทบทวนความร่วมมือกับสหรัฐในลักษณะนี้นะคะเพราะว่าทางจีนเนี่ยเห็นว่าไม่น่าจะเป็นผลดีต่อบรรยากาศในคาบสมุทรเกาหลีค่ะซึ่งอันนี้ก็ฟังดูก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะถ้าเราเป็นเกาหลีใต้คล้ายๆอาจจะเป็นคำเตือนหรือว่าคำขู่ว่าเกาหลีเหนืออาจจะไม่พอใจแล้วก็ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่ บั่นทอนความมั่นคงในภูมิภาคหรือคาบสมุทรเกาหลีค่ะ นอกจากสื่อจีนนะคะก็ยังมีท่าทีของโฆษกสถานเอกอัครราชทูตของจีนประจำสหรัฐด้วย ซึ่งได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้ว่า ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มที่เสี่ยงทำให้เกิดความหวาดระแวงระหว่างประเทศ เพิ่มพูนความเกลียดชังระหว่างประเทศมากกว่าที่จะส่งเสริมสันติภาพ และนอกจากนี้ค่ะ การที่ เกิดการรวมกลุ่มในลักษณะนี้เนี่ยเพื่อที่จะโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งหรือว่าบั่นทอนความมั่นคงของประเทศอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศความขัดแย้งแล้วก็เป็นศัตรูระหว่างกันค่ะซึ่งการกระทำในลักษณะนี้เนี่ยจีนเขาคัดค้านแล้วก็ไม่เห็นด้วยอย่างมากนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะเราก็วิเคราะห์กันไปหลากหลายแง่มุมแล้วขอย้อนกลับไปที่เจาะลึกไปที่ผลประโยชน์ของสหรัฐค่ะหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าภาพการประชุมในครั้งนี้นะคะ โดยจะขอเจาะลึกลงไปเลยที่ตัวประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนของสหรัฐค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือได้ว่าจะเป็นเจ้าภาพในการเปิดตัวเปิดแคมป์เดวิดต้อนรับผู้นำต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีที่แคมป์เดวิดจะได้ต้อนรับผู้นำต่างประเทศนะคะ แล้วก็แคมป์เดวิดเนี่ยเขาก็มี story หรือว่ามีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเป็นสถานที่ที่สหรัฐใช้ในการทำข้อตกลงสำคัญสำคัญระดับโลกมาแล้วหลายข้อตกลงนะคะ เพราะฉะนั้นการไปต้อนรับแล้วก็จัดการประชุมกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่แคมป์เดวิดเนี่ยก็น่าจะทางสหรัฐเองก็น่าจะคาดหวังให้มีผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสหรัฐมากๆเกิดขึ้นนะคะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะ ถ้าทุกอย่างจัดขึ้นและเป็นไปด้วยดี ไม่มีการประท้วงมากมาย แล้วก็มีการบรรลุข้อริเริ่มระหว่างกันรวมถึงสามารถมีข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองระหว่างกันได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย ก็จะกลายเป็นผลงานด้านนโยบายต่างประเทศที่สำคัญของประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนค่ะ รวมไปถึงอีก2ท่านด้วยที่มาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และนอกจากนี้ค่ะ การประโยชน์ในการประชุมครั้งนี้สำหรับสหรัฐเนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของสหรัฐในการรับมือกับการขยายอิทธิพลของจีนด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ชิดกับจีนนะคะ ก็ น่าจะเป็นการส่งสัญญาณให้จีนและก็ทั่วโลกได้เห็นว่าสหรัฐเนี่ยยังคงเข้มแข็งแล้วก็พร้อมขยายความร่วมมือกับประเทศต่างๆ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างความร่วมมือจากการที่ใช้แนวคิดความมั่นคงร่วมหรือว่า collective security นะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมความมั่นคงของสหรัฐได้ และสุดท้ายค่ะ ผลงานการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ ที่สหรัฐเองจำเป็นจะต้องทำให้ทั่วโลกยังเห็นว่าอเมริกาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลกใบนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะ การประชุม 3 ฝ่ายระหว่างสหรัฐ ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญต่อทิศทางความร่วมมือของทั้ง 3 ประเทศต่อไป รวมถึงสร้างบรรยากาศเปลี่ยนแปลง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกด้วย โดยเฉพาะบรรยากาศด้านความมั่นคงนะคะ ก็ต้องดูต่อไปค่ะว่าความร่วมมือของ 3 ประเทศนี้ ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะมีผลเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง หรือว่าจะมี react หรือกระแสตอบโต้จากประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ 3 ประ เทศนี้อย่างไรบ้างนะคะ โดยเฉพาะถ้าเนื้อหาของแถลงการร่วมในวันพรุ่งนี้ออกมา แล้วมีการพาดพิงไปถึงผลประโยชน์ของประเทศอื่นๆในเชิงลบเนี่ย แน่นอนเราน่าจะได้เห็นท่าทีของจีนหรือว่าเกาหลีเหนือหรือประเทศอะไรก็ตามที่ถูกพาดพิงเนี่ยออกมาตอบโต้ ทั้ง3ประเทศเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือสรุปการเจาะลึกการประชุม3ฝ่ายระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้วันที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องจรวดก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของ The Intelligence Update ในวันนี้แล้ว ช็อกกับน้องจรวดก็ขอฟังร่วมติดตามคอนเทนต์ต่างๆของเว็บไซต์ The Intelligence ร่วมกันต่อไปนะคะ รวมไปถึงสามารถเข้ามาร่วมเป็น Content Creator หรือว่า ส่งบทความส่งแนวคิดหรือว่ามาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ The Intelligence ได้ โดยสามารถติดต่อเข้ามาได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ insharing.co Facebook รวมไปถึงอีเมลนะคะ สามารถส่งบทความแล้วก็แนวคิดของคุณผู้ฟังที่เกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศ หรือเทรนด์ใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ช็อกกับน้องจรวดก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ